สวัสดีครับผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแทรกเตอร์ดำครับพบเจอกับผมวันนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับเตรียมรถนะครับเพื่อส่งมอบนะครับให้กับคุณลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะไปส่งรถที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอเขาย้อยนะครับเพื่อส่งมอบอิเซกิ NT 554 นะครับอิเซกิ 54 แรงม้ามือ 2 อันนี้ให้กับน้าเปียกนะครับสมศักดิ์ย้อมศรีนะครับที่ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับก็ ผมได้เตรียมรถเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเอารถไปขึ้นรถ10 ล้อกันนะครับเพื่อออกเดินทาง ไปส่งรถให้น้าเปียกกันนะครับที่เพชรบุรีนะครับน้าเปียกก็ได้ซื้อนะครับสั่งซื้ออิเซกิ 54 แรงมือ 2 นะครับ ตัวรถใบดันโรตารี่แล้วก็ ผาน 4 นะครับ น้าเปียกแกทำ สวนทำไร่แตงโมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถให้น้าเปียกกันนะครับแต่ก่อนจะเอารถไปขึ้นรถเนี่ยครับก็ผมฝากไว้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อิเซกิมือ 2 หรืออิเซกิรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็ขอให้นึกถึงผมครับ บังดุลคนขายรถไถนะครับผมมีทั้งอิเซกิใหม่แล้วก็อิเซกิมือ 2 นะครับ สภาพสวยๆเลยมีทั้งอิเซกิ 40 แรง 42 แรง 54 แรงมือ 2 นะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวเอารถไปขึ้น 10 ล้อกันนะครับจะได้ไปส่งรถให้นับยักกันครับ
ตอนนี้ก็จะมา เพื่อ ไม่ต้อง ไป
ก็ไปครับเดี๋ยวรอรถไปส่งให้น้าเปียกนะครับน้าสมศักดิ์ย้อมศรีกันที่ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวไปเที่ยวเพชรบุรีกันครับ ครับผมบังดุลคนขายรถไถนะครับ แล้วก็ทีมงานแท็กเตอร์ดำก็ได้เดินทางมาถึง ตำบลเขาย้อยนะครับอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพื่อส่งมอบนะครับอิเซกิ NT 554นะครับ54แรงม้ามือ2คันนี้ให้กับน้าเปียกนะครับน้าสมศักดิ์ย้อมสีกันนะครับ ก็น้าสมศักดิ์ย้อมสีก็หรือน้าเปียกนะครับ ได้สั่งซื้อนะครับอิเซกิ54แรงมือ2นะครับ ตัวรถ ใบดัน ผาน4แล้วก็โรตารี่ครับ ก็เดี๋ยวไปทำการส่งมอบให้ ส่งมอบรถนะครับ ให้น้า เปียกกันไปครับ
ได้ยัง
ผมถ่ายคลิปนิดนึงครับ
โอ้ได้ยัง
9:09ครับ
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับเข้าบ้านก่อนนะครับครับเข้าบ้านก่อน
ครับจะพอเขาก่อน
ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายการใช้นิดนึงครับ เดี๋ยวเราเปียกขึ้นรถให้นิดนึง
เขาเปิด
เบาะปรับได้ตามสรีระนะครับเดี๋ยวปุ๊บนะครับ หน้าไมค์จะเป็นหน้าไมค์แบบดิจิตอลครับตอนนี้815ชั่วโมงนะครับทุก200ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
แต่มันต้องมาใส่
นะครับ ทุก400ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ทุก600ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคานหน้า
ถ่ายไปเติมที่โยม
นะครับ safety จะอยู่ที่2จุดนี้
ไปเหมือนเราได้นะ
ถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งที่ว่างรถจะสตาร์ทไม่ติด ผมเอาทีละจุดก่อนตรงนี้เป็น
ต้องเหยียบคลัตช์ไหมนะ
ต้องเหยียบคลัตช์ครับ
เหยียบคลัตช์ทุกครั้ง
อันนี้
อันนี้ PTO ครับตัวปั่นโรตารี่ อาจจะต้องให้อยู่ในตำแหน่งที่ว่างนะครับ
อ๋อ อื้อหือ แข็ง
นะครับ
ธรรมดา
รถมันต้องขยับนิดนึงนะครับ
อืมอ๋อไม่ขยับแข็งนะ
ครับ
ตัวนี้ไม่เคยใช้นะ
ตรงกลางว่าง
ไม่เคยใช้เขาเปิด
เดินหน้านะครับ
ให้ดูแล้วก็
ตัวเดียวเลย
ว่างครับเราใส่เกียร์หลักตรงนี้นะครับ
อันนี้ไฟ
อ๋อ
ดึงปุ๊บ
ครับ ถ้าแต่ดังนะครับถ้าแต่ดังค้างปี๊ด ความร้อนขึ้น ไม่ต้องดับเครื่องนะครับฟรีเครื่องทิ้งไว้
เอาความร้อนความร้อน
มันเป็นการแจ้งเตือนเราว่าแบบ มันจะเริ่มจากตรงนี้กันก่อนครับ กันเราก็มือปัดลูกออกเสร็จปุ๊บ
ผมร้อน เหมือนกันขู่ภาษาก็เหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้ดึงออก
ดึงออกตรงนี้ครับ
เรา
มัน
พอเสียงเงียบเราดูฝุ่นดูอะไร
มีตะแกรงกันนะ
นี่
เสร็จปุ๊บ เอาเข้าไปเหมือนเดิมแต่เนี่ยทำงานได้ต่อ
ผมยังมีเลย
โอ้เนี่ย
เนี่ยครับมันเป็นการแจ้งเตือน
ดึงออกไปทางโน้น
เออมันมีตะแกรงกัน
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ตรงนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับเตรียมมาให้แล้ว อย่างอื่นก็ไม่มีผานน้ำเปียกตั้งเลย
น้ำ มันเต็มถัง
น้ำมันเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นธนาคารมันก็นับมาให้แล้ว
แต่ว่าขับรถไม่เป็นไรนะ มองนี่
ดึงออกไม่ได้หรอก
ปกตินะ
ใช่ไหม
ครับ
ดึงออกไม่ได้หรอก
มองเนี่ยเรามองเนี่ย
ผมรับนิดนึง
ขับรถเนี่ยสบาย
แต่เราซื้อมันไปอีกอย่างหนึ่ง
พอเรามองสื่อมันเราล่างนี่ไม่รู้ว่าเส้นหนาเส้นบางหลังติดกันไม่ติดนี่แหม
เออ
เมื่อวานนี้ไป ขับไกล ว่าเอามาฝากเขาด้วยแม่จะเอาสักสองตัวได้ตัวเดียวอีก
มันโลกมันมองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
มาควบ
เออผมมาควบไป
ตรงไหนรู้ไหมควบในป่าบินเข้าบ้านเลย
ที่ไหน ผมบินข่าวกันผมแบบเนี้ยไม่เห็นกันแล้ว
นี่ขึ้นอยู่เกาะยอดสักนู่น
โอ้
นี่เลยเกาะท่าเนี้ย ไม่มองเราแล้วมองมันเฉยมันมองอยู่ข้างบน